ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับเมื่อประจำวันที่ หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะ ที่ สามสิบเมษายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งหน่อยนะครับก็คือมา ฮานอย VIP เนาะมาล่างหกหกนะครับ เป็นคู่เบิ้ลคู่เดียวที่ลุงตั่นให้เนาะ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ ที่ลุงตั่น ไม่ดึงมาวางเนาะ ก็มาสองคู่เนาะสองคู่สองนอยนะครับก็จะมีนอยเฉพาะกิจนะครับมา บน ศูนย์ห้าเนาะ แล้วก็ นอยพิเศษนะครับมาบนเหมือนกันเก้าหก เนาะแล้วก็ หลักร้อยนะครับที่ลุงให้ไปก็ มาหนึ่งตัวเนาะ มาหน่อย พิเศษนะครับก็ตรงกับตัวเลขที่มีในตารางด้วยนะครับท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้สามตัว ไปด้วยเนาะ แล้วก็ตัวเลขที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ แถวที่หนึ่งเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ได้หนึ่งเนาะ <coughs> แถวที่สองได้แปด แถวที่สามได้ห้าเนาะ แถวที่สี่ได้หกนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ หนึ่งฝั่งนี้เป็นสองเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น ศูนย์ เนาะ แปด แปดแล้วก็เก้านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ็ด ห้าห้าแล้วก็หกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นสี่ เนาะ หกหกแล้วก็เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้าเนาะ <coughs> ก็ได้มาครบเนาะ ทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง <coughs> เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเนาะ ลุงตันให้เด่นเก้า เด่นเก้ารองหกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ เก้าพูดเก้าชอบหกพูดหกนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนาะ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์เก้าเนาะ หนึ่งเจ็ด สองแปด สี่เก้า แล้วก็ ห้าเก้าเนาะ ต่อมา หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดห้า แล้วก็แปดศูนย์นะครับ อ่าก็ได้มาครบเนาะสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะหรือว่าจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตันจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางเนาะก็คือประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตันมองไปที่ แถวที่ สองที่สามนะครับ เป็นคู่ <coughs> ตรงกลางเนาะเยื้องไปขวา ลักษณะนี้เนาะก็คือห้าเก้านะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่จะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือหกห้านะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สามที่สี่เหมือนกันเนาะเป็นคู่ คู่ขวานะครับ ลักษณะนี้ หกเจ็ดนะครับ แล้วก็แถวที่สองที่สามนะครับ คู่ขวาเหมือนกันเนาะ ลักษณะนี้นะครับหกเก้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่สองที่สามเหมือนกันนะครับ ก็คือ อ่า ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ เจ็ดห้านะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาแต่ทุกตัวที่ลุงวางไปให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้เนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้ สี่เนาะสี่กับเจ็ดนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไปให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ก็เป็นตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันเนาะอยู่ในแถวที่ สามที่สี่นะครับ ก็มีบางคู่เนาะที่จะสามารถจับคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้อยู่เนาะ แต่ว่าหลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะก็ปรากฏว่า ไม่ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการจะจับคู่เบิ้ลมาวางให้กับพี่น้องรับชมกันได้ก็เลย ไม่เห็นเนาะ คู่เบิ้ลในสิบคู่นะครับที่ลุงตั่นวางไว้ อันนี้ก็เป็นการเทียบสถิติเนาะ เก็บได้ในลักษณะนี้ก็จับมาในลักษณะนี้นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ